สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอโทษด้วยนะคะที่หายไปนาน วันนี้โน้ตจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก คือ derma roller ค่ะ derma roller คืออะไร derma roller คือลูกกลิ้งเข็มค่ะ สามารถช่วยในส่วนของ หลุมสิว หรือแม้กระทั่งรอยแผลเป็นจากสิวค่ะโน้ตเลือกใช้แบบ ห้าร้อยสี่สิบ เข็ม และแบบตื้นสุดคือมีเข็มสั้นสุดคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลค่ะ ส่วนใครที่มีแผลเป็นจากสิวลึกหน่อยก็เข็มก็จะลึกไปตามระดับค่ะ ส่วนโน้ตผิวไม่มีปัญหาอะไร การใช้ลูกกลิ้งตื้นสุดเป็นการช่วยทำให้แค่หน้าใสค่ะ อันนี้เขาบอกเลยค่ะว่าทำตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาหน้าใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะต้องการอธิบายโดยละเอียดค่ะ ค่ะเมื่อเปิดในกล่องขึ้นมาจะพบ derma roller ค่ะ แต่บอกก่อนว่า กล่องที่เปิดมาใหม่จะมีซีลเรียบร้อยค่ะ นี่โน้ตใช้แล้ว กล่องนี้ต้องเก็บไว้นะคะ เพราะว่าช่วยปกป้อง derma roller จากสิ่งสกปรกและปกป้องเข็มจากการกระแทกสิ่งต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของลูกกลิ้งกันบ้างนะคะ มาดูลักษณะลูกกลิ้งใกล้ๆชัดๆกันเลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆต้องมองดีๆค่ะ เพราะว่าตัวเข็มสั้นมากจนแทบมองไม่เห็น ตัวเข็มเล็กๆนี้จะเป็นตัวเปิดผิวหนังเราทำให้ตัวยาหรือวิตามินซึมเข้าไปในใบหน้าของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ได้อัดเสียงซะนาน ตะกุกตะกักสุดฤทธิ์ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะสังเกตชัดๆค่ะ เพราะว่าตัวเข็มจะสั้นมาก เพราะว่าถ้าเข็มลึกนี้เหมาะสำหรับพวกเป็นหลุมสิวนะคะ ถ้าใครต้องการหน้าใสปิ๊ง ก็เข็มตื้นๆก็พอค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของวิตามินที่เราจะใช้ ในหน้าเราบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นวิตามิน E A C ค่ะ เพื่อนหิ้วมาเองจากประเทศเซาท์แอฟริกาค่ะ เพราะว่าที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นวิตามินที่ผสมเอง อันนี้จะเป็นอะไรที่เป๊ะมากค่ะ อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้วิตามินอันนี้ทาเฉยๆ มันแตกต่างอะไรกับการใช้ลูกกลิ้งเข็มกลิ้งที่หน้าของเรา ตัววิตามินนี้เมื่อโดนลูกกลิ้งเข็ม จากรูจากเข็มจะทำให้วิตามินซึมเข้าไปในหน้าเราได้เร็วมากขึ้นค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนสั่งซื้อจะได้เป็นขวดเล็กนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ขวดใหญ่ คงกลิ้งได้เป็นปีค่ะ ลองซื้อขวดเล็กไปลองก่อน ถ้าชอบค่อยมาซื้อขวดใหญ่ค่ะ ทุกอย่างข้างในเหมือนกันหมด เป็นการแบ่งนะคะ ไม่ใช่การผสม และในความรู้สึกคือขวดใหญ่จะเป็นหัวแบบเทค่ะ ใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูตอนใช้ค่ะว่ามันลำบากไงกับหัวแบบเท ทำไมถึงใช้แบบหยดจะง่ายกว่าค่ะ ถ้าต่อไปสำหรับสาวๆที่กลัวเจ็บค่ะ ยาชาแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แบบทานะคะ แต่ตัวนี้โน้ตไม่ใช้ค่ะ เพราะว่า ต้องมาทายาชาทิ้งไว้ สามสิบ นาที ต้องมาเช็ดยาชาออก มันไม่สะดวกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวเจ็บ แนะนำนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเจ็บนิดหน่อย เป็นความเจ็บที่ทนได้ค่ะ ไม่ใช่ความเจ็บที่ทนไม่ได้ เพราะตัวโน้ตเองก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ต่อไปอันที่จำเป็นที่สุดคือแอลกอฮอล์ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำ derma roller คือความสะอาด มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกล้างเครื่องสำอางและล้างหน้าให้สะอาด จากนั้นให้เพื่อนๆหาถ้วยมาใบหนึ่ง โน้ตใช้แก้วชาค่ะ เทแอลกอฮอล์ใส่ลงไปขนาดพอประประมาณค่ะ จากนั้นเอา derma roller ลงไปเขย่าเขย่าระวังอย่าให้ตัวเข็มกระแทกกับขอบแก้วนะคะ เดี๋ยวเข็มจะไม่คมค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นครั้งแรกก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ส่วนโน้ตใช้มาหลายครั้งแล้วต้องล้างแอลกอฮอล์นิดนึง เพื่อความสะอาดค่ะ จากนั้นวางผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ทายาชาค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวเจ็บก็ทาไปและทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ส่วนโน้ตไม่ทาค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนทายาชาก็ใช้เช็ดออกด้วยผ้าก๊อซก่อนนะคะ จากนั้นเช็ดสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทั่วใบหน้า อันนี้โน้ตโน้ตข้ามขั้นตอนยาชานะคะ ก็คือใช้ แอลกอฮอล์ใส่สำลีแล้วเช็ดทั่วใบหน้าเลยค่ะ เช็ดหน้าแล้วอย่าลืมเช็ดมือด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้มือ ทาตัวครีมค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ถุงมือยางสำหรับการการแพทย์ก็คือ ไม่ต้องเช็ดค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือ ใช้ oil ทาทั่วบริเวณใบหน้าค่ะ ทาไปเลยฉ่ำๆค่ะอย่างงกค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติม ลองไป search ใน YouTube นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Derma Roller System ค่ะ แต่อย่าไปดูพวกที่ใช้เข็มลึกๆนะคะ เพราะว่าเข็มลึกๆจะมีเลือดออกด้วยน่ากลัวค่ะ เราใช้เข็มตื้นๆพอค่ะ ค่ะมาดูการทุลักทุเลของการทา oil แบบหยด หกเลอะเทอะไปหมดค่ะ ดูสิคะ อ่ะ ตะแคงหน้าได้อีก ค่ะ ใช้แบบหยดแบบยาหยดตาจะดีกว่านะคะ ดูสิคะ อ่ะ ลำบากลำบนมากค่ะ ทาไปเลยค่ะทั่วใบหน้า น่าจะมันเยิ้มนิดนึงค่ะ เพราะมันเป็น oil ค่ะ ต่อไปมาเริ่มกลิ้งกันเลยค่ะ ที่ที่แนะนำที่สุดที่กลิ้งเป็นตอนแรกคือบริเวณกระพุ้งแก้มค่ะ บริเวณนี้ไม่เจ็บสุด ขอย้ำไม่เจ็บสุดค่ะ ทำบริเวณนี้ให้ชินก่อน จากนั้นค่อยกระเถิบไปที่ที่เจ็บๆค่ะ ที่ที่เจ็บๆมีบริเวณไหนบ้าง โหนกแก้ม หน้าผากค่ะ คือบริเวณที่ หน้ากับกระดูก ผิวหน้ากับกระดูกมันติดกันนะคะ ที่มันไม่เป็นเนื้อมันจะเจ็บนิดนึง ค่ะ ก็กลิ้งไปค่ะ กลิ้งขึ้นลงก่อน จากนั้นก็ซ้ายขวา ค่ะ กลิ้งขึ้นลงก่อน จากนั้นก็ซ้ายขวา จากนั้นก็เฉียงค่ะเธอคือทำให้ครบทุกทิศทาง บริเวณที่ มีรอยแผลเป็นจากสิว หรือว่าเป็นฝ้าเป็นกระ แล้วก็กลิ้งบริเวณนั้นมากหน่อยค่ะ เวลาเจ็บก็นึกไว้นะคะว่าสวยสวยสวยนี่ค่ะ แล้วจะทนได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเมื่อกลิ้งขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาค่ะ ค่ะ ทำอย่างนี้ไปทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะ เนี่ยบริเวณนี้จะไม่ค่อยเจ็บค่ะ ค่ะ นึกไว้ค่ะ สวยสวย น่าจะแดงนิดนึงนะคะ แล้วจะรู้สึก ร้อนวุบวับค่ะ แต่ขอบอกนะคะว่า มันเป็นความเจ็บที่ทนได้จริงๆค่ะ ไม่ได้ซาดิสนะคะ ถ้าใครกลัวเจ็บก็ ยาชาค่ะ ค่ะไหมคะ ก็กลิ้งไปเรื่อยค่ะ ทำไปท่องไปสวยสวยมันจะสวยเองค่ะ เพราะระบบเราดีมาก วิตามินเราทรงพลังค่ะ ค่ะทำนี้ไปทั่วใบหน้าเลยค่ะ จะมาขอพูดอะไรนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการทำเอ่อ derma roller นี้ ใครที่เป็นหลุมหลุมสิวลึกๆ ตามรอยเข็มที่จิ้มลงไปจะเป็นการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะทำให้ผิวบริเวณที่มีหลุมสิวตื้นขึ้นค่ะ แต่เข็มต้องลึกหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องทายาชาค่ะ เพราะว่าถ้าเข็มประมาณสัก ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า สองเบอร์นี้ไม่ต้องใช้ยาชาก็ทนได้ค่ะ ถ้าหลังจากนั้นก็ยาชาโลดค่ะ อันนี้ทนได้ค่ะ คือไม่ต้องทายาชาก็ได้ แต่ถ้าลึกกว่านี้ต้องทายาชาแน่นอน ค่ะบริเวณหน้าผากจะเจ็บหน่อยค่ะ ตรงบริเวณนี้เจ็บมาก ขมับนี้เจ็บ สังเกตค่ะเวลาทาแล้วกลิ้งจะเป็นแดงๆนิดนึง เพราะว่าคือเข็มมันเจาะผิวแล้วเข้าใจไหมคะ แล้วก็ตัว oil มันจะซึมลงไปง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ ค่ะคิ้วเขาทำหมดค่ะ กลิ้งให้หมด ตรงไหนต้องการให้เด้งให้ใสกลิ้งเข้าไป ค่ะใต้ตาก็กลิ้งค่ะ ระวังเข้าตานะคะ กลิ้งแบบระวังระวังนิดหน่อย อ่าค่ะค่ะอายุการใช้งานของ Derma Roller นี่จะประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าใช้งานบ่อยๆเนี่ยตัวเข็มก็จะทื่อขึ้นเข้าใจไหมคะ แล้วก็จะไม่เจาะผิวหนังของเรา ค่ะเมื่อทาเมื่อทำทั่วหน้าแล้วก็ใช้มือนวดอีกทีนะคะ ค่ะใช้มือนวด ถ้าใครอืมนวดเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ จากนั้นล้างออก ถ้าใครมีอืมมาร์คหน้าก็ สามสิบ นาทีล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วก็มาร์กหน้าทับไปได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อใช้ Derma Roller เสร็จก็แช่แอลกอฮอล์ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็นำออกมาสลัดสลัดค่ะ เมื่อสลัดเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บไว้ในกล่องที่ให้มาทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันในส่วนของความสะอาดและป้องกันเข็มไม่ให้ไปกระแทกอะไรทำให้เข็มทื่อค่ะถ้าใครสนใจการทำ Derma Roller System ไลน์ของเจ้าของโน้ตจะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไลน์ไปถามได้ค่ะ การทำ Derma Roller นี้ทำสัปดาห์ละครั้งค่ะ ถ้าใครโฮปหน่อยก็สองสัปดาห์สามครั้ง ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวยทุกคน